ทุนแบบมันจะเป็นค่า fixed cost ของเราที่มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายแต่ละเดือน แล้วก็จะต้องจ้างคนเฝ้าร้านใช่ไหมคะ ตรงนั้นก็คือค่า fixed cost ที่ยังไม่ก่อให้เกิดรายได้เลยนะ เออ แล้วมันเริ่มจะหมดยุคแล้วนะที่เราจะต้องเปิดหน้าร้านใช่ไหมคะ นอกจากบางสินค้าที่มันจำเป็นต้องมีหน้าร้านเนาะ แต่ณตอนนี้ถ้าใครที่มองหานะ เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลย เพราะตอนนี้มันเป็นครบรอบสองปีของบูมกูต้าช็อตนะคะ Anniversary เลยนะคะสองปี Anniversary บูมกูต้าช็อตซึ่งเปิดตัวมาได้ครบสองปีนะคะ และในครั้งนั้นนะที่ครั้งที่เปิดตัวค่ะ อ่าเขาเปิดตัวด้วยเดี๋ยวนะมีแอบดูเขารู้สึกเวลาเท่าไหร่ละ <laughs> โอ๊ยจะหมดเวลาแล้วทุกคนค่ะมีจะต้องเข้าเรียน <laughs> เข้าประชุมซูมเห็นเห็นไลน์เขาแจ้งเตือนมานะคะ อ่า แล้วทีนี้เดี๋ยวแอบเล่าให้ฟังนิดนึงนะ เพราะว่าก็เข้าชาร์จนิดหนึ่งได้ เพราะว่าตอนนี้จะเป็นช่วงที่ เอ็ม ซี กำลังพูด <laughs> รู้ทันนะคะ ก็พอตรงนี้เปิดตัวเมื่อสองปีที่แล้ว ที่มันเจ๋งก็คือนะคะ ที่มันเจ๋งก็คือบูมกูต้าช็อตเนี่ยเขาได้ส่งไปประกวดที่เกาหลีใต้นะคะ กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้นะคะ และในงานนั้นนะคะ มีคนส่งผลิตภัณฑ์เข้าไปประกวดนะคะ ถึง สามสิบ ประเทศ และใน สามสิบ ประเทศนั้นมีถึง สามร้อย ผลิตภัณฑ์ค่ะ ที่ส่งไปประกวดนะ แต่แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งอ่ะ สินค้าแต่ละตัวที่ไปประกวดในงานนั้นนะคะ หูมีทั้งแบรนด์เนมดังๆเลยนะ ที่แบบราคาอ่ะอย่างยิปแซงอะไรอย่างเงี้ยนะ ราคาหลักแสนอะต่อชุดอะต่อเซตที่เขาแบบที่เขาส่งไปประกวดอะราคาหลักหมื่น ราคาหลักพัน แต่ของเราอะ <laughs> ของเราอะกล่องเท่านี้นะสิบห้าซองอะนะคะเป็นเหมือนสเต็มเซลล์เลยนะ สามารถเทเข้าปากได้เลยนะคะนี่เลยนะ แล้วก็ร่างกายก็ดูดซึมนำไปใช้ได้ทันที และที่สำคัญเราราคาแค่ห้าร้อยเก้าสิบเราไปชนะรางวัลเหรียญเงิน <laughs> เอฟ ไอ อาร์ นะคะ เพราะว่าเราเป็นกลูต้าชนิดกลูต้าคอมเพล็กซ์นะคะ ที่ไม่ใช่แค่กลูต้าธรรมดา เรามีสารสกัดอย่างอื่นอยู่ในนี้ด้วยก็ทำให้ แล้วจริงๆอ่ะพอมีได้ข้อมูลจากคุณหมออ่ะนะคะ ว่ากลูต้าของเราอ่ะจริงๆแล้วกลูต้ามันสามารถที่จะใช้มารักษาโรคเมื่อก่อนหน้านี้ จริงๆคุณหมอในวงการแพทย์อ่ะเขาใช้กลูต้าไทโอนมาใช้ในการรักษาโรคหลายอย่างมากนะคะ ตั้งแต่โรคมะเร็งนะคะโรคปอดโรคตับอะไรหลายอย่างแม้กระทั่งภูมิคุ้มกันในร่างกายที่ช่วยในระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย และสามารถช่วยได้ในทุกระบบของร่างกาย ทุกระบบอะทุกคน คือมันสุดยอดมากๆ และที่สำคัญช่วยล้างพิษตับได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งมีเพิ่งพูดไปเมื่อวานเนาะ พูดไปเมื่อวานแต่ยังไม่ได้เมื่อวานบอกว่าวันนี้เราจะบอกเรื่องโปรโมชั่นก่อนนี้ เพราะว่ามันว้าวมาก ณตอนนั้นน่ะณสองปีที่แล้วอะตอนที่เปิดอะ บริษัทมีอ่ามันเป็นมันเป็นเปิดตัวสินค้าใหม่เนาะ บอสให้โอกาสคนที่แบบเฮ้ย ได้เป็น dealer อะโดยจ่ายครึ่งหนึ่งของ dealer ปกติอะณตอนนั้นเขาเรียกว่า mini dealer นะคะและก็จ่ายครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ หนึ่งแสน นิดๆนะคะเพราะปกติ dealer จะเป็นสินค้าตัวนี้ห้าร้อยยี่สิบห้ากล่องก็จะอยู่ประมาณ สองแสน นิดๆนะคะ สองแสน นิดๆซึ่งจะได้ทุกอย่างเหมือนเสมือนเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทเลยสามารถขึ้นตำแหน่งอะไรได้ทุกอย่างเข้าร่วมทริปการท่องเที่ยวได้ทุกทริปนะคะได้ทุกอย่างที่บริษัทจัดให้เป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าเป็นสูงสุดแล้วนะคะเป็นแพ็กเกจสูงสุดแล้วนะคะค้าส่งรายใหญ่ติดบริษัทนะคะแล้วทีนี้พอตรงนี้นะคะณตอนนั้นนะให้โอกาส mini dealer นะเมื่อสองปีที่แล้วนะอ่าซึ่งในนี้ก็มีมีครูจอยนั่นแหละนะคะที่เป็น dealer จาก mini dealer นะคะเออแล้วเสร็จแล้วครั้งนี้ครบรอบสองปีบอสกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับโปรโมชั่นนี้นะคะให้ คนที่เนาะกำลังอาจจะยังไม่ถึงเนาะได้สิทธิ์ที่จะเป็น dealer ได้จริงๆนะคะแค่นะคะแค่สองร้อยหกสิบกล่องอันนี้นะคะประมาณ หนึ่งแสน นิดๆยังไม่พอนะคะได้รับกำไรส่วนเพิ่มกล่องละห้าบาท จากยอดขาย ของกลูต้าทั้งบริษัทนะคะแล้วก็หารเท่าสำหรับ dealer ที่เปิดเดือนนี้ ทุกคนมาหารเท่าและที่สำคัญยอดขายของกลูต้าเมื่อเดือนที่เมื่อปีที่แล้วนะคะ หนึ่งล้าน เกือบหนึ่งล้านที่ผ่านมาสองปีก็คือประมาณมากกว่าหนึ่งล้านสองแสนและคิดว่านะคะในเมื่อรู้สรรพคุณขนาดนี้และมันช่วยร่างกายเราขนาดประมาณมากกว่าหนึ่งล้านสองแสนและคิดว่านะคะในเมื่อรู้สรรพคุณขนาดนี้และมันช่วยร่างกายเราขนาดนี้แล้วในราคาเท่านี้สามารถให้เราล้างพิษตับสามารถช่วยในการที่เนาะ ยับยั้งเซลล์มะเร็งนะคะยับยั้งเซลล์มะเร็งอันนี้คือผลวิจัยทางการแพทย์เลยนะคะไม่ใช่มีมาพูดยกเมฆอะไรเลยนะคะอันนี้คือได้ฟังจากปากคุณหมอเลยนะคะแล้วเสร็จแล้วเนาะ ตรงนี้เราได้รับสิทธิ์ตรงนั้น ห้าบาทยังไม่พอนะ ยังได้คอร์ส The Expert ค่ะคอร์ส The Expert สุดยอดอย่างไรคอร์ส The Expert คืออันนี้เป็นซีซั่นสองเนาะเพราะคอร์ส The Expert ครั้งแรกที่บอสจัดให้นะคะคือเดือนมกราที่ผ่านมานะคะ ใครที่อยู่ในเปิดบิน dealer ในเดือนมกราจะได้คอร์ส The Expert ซึ่งบอสมาสอนเองนะคะและก็ลูกศิษย์ของบอสรุ่นแรกก็คือสิบบอสนะคะมีทั้งบอสปันบอสออฟบอสอะไรอีกมีจำได้ไปหมด <laughs> ก็จะไม่พูดถึงเนาะทั้งสิบบอสมาสอนเองยังไม่พอคุณกันกันตถาวรก็มาสอนด้วยและคอร์สนี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นและเมื่อเกิดขึ้นณครั้งนั้นนะคะ บอสมาจัดที่ดุสิตธานีพัทยานะคะสามวันสองคืนในโรงแรมห้าดาวและสอนแบบโหจับมือทำแบบติวเข้มมากและทุกคนที่ได้มาเรียนนะและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้ามีจัดอีกนะอย่าพลาดเด็ดขาดคือมันสุดยอดมากๆนะแล้วก็มีคนเรียกร้องบอสจัดให้ค่ะบอสจัดให้สำหรับ dealer ใหม่ เดือนนี้เท่านั้นนะคะได้รับสิทธิ์เรียนคอร์ส The Expert Season สอง สองวันหนึ่งคืนค่ะแต่คราวนี้จัดในกรุงเทพนะเพราะมันเป็นคืออันเนี้ยแค่ mini dealer ยังได้เลยนะแต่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 เออถ้าใครนะคะถ้าใครที่มองเห็นโอกาสตรงเนี้ย คุณจะสามารถเปิด dealer เนาะสองแสนต้นๆนะสองแสนนิดๆนะคะ คุณจะได้รับสิทธิ์ห้าบาท ทุกปีทุกปีทุกปีตลอดไปและส่งทอดถึงเป็นมรดกรายได้ให้กับทายาทด้วยได้ด้วยนะคะต่างจากอันนี้เมื่อกี้นะเพราะเราเป็นมินิเนาะเราได้แค่ปีเดียวนะคะคือก็สุดยอดแล้วนะแล้วก็ พอของอ่า dealer เต็มก็ได้ตลอดไปใช่ไหมคะแล้วก็ได้คอร์ส The Expert เหมือนกันเห็นไหมบอสให้แบบคือให้เยอะมากมันยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะคะมันยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะขนาดตอนรุ่นที่แบบเป็นรุ่น founder เนาะเขาเรียกว่า founder เนาะที่แบบเปิดใหม่เปิดตัวสินค้าใหม่เขาจะเรียกว่ารุ่น founder นะแล้วก็ยังไม่ได้ส่วนแบ่งห้าบาทเลยนะแค่ได้ mini dealer เฉยๆไม่ได้อะไรเพิ่มเลยนะ ก็ยังมีคนเปิดก็ยังคุ้มและคิดดูนะถ้าสมมุตินะมิจำลองให้นะจำลองให้ว่า ถ้าสมมุติยอดขายปีนี้เพราะว่าบริษัทยอดขายเติบโตขึ้นทุกปีนะจากที่บอกเมื่อวานเนาะจากสามร้อย สามร้อยยี่สิบสองล้านปีแรกเนาะปีที่สอง สามร้อยแปดสิบเจ็ดล้านนะปีที่สาม สี่พันเก้าร้อยห้าสิบล้านนะคะปีที่แล้วอยู่ประมาณ สี่พัน กว่าล้านเหมือนกันนะคะแล้ว เห็นไหมว่ามันเติบโตขึ้นทุกปีเนาะและถ้าสมมุตินะสมมุติว่า อ่ะคาดการเนาะคาดการเพราะสองปีที่ผ่านมาไปล้านสองแล้วนะมากกว่าล้านสอง เราสามารถขายกลูต้าได้นะยอดขายกลูต้าสามารถขายได้ประมาณถึง สามล้านกล่องอะให้สามล้านกล่อง เท่าไหร่คะสามล้านกล่องคูณห้า ลองคูณห้า สามล้านกล่องคูณห้าได้เท่าไหร่สิบห้าล้านใช่ไหมคะสิบห้าล้านสิบห้าล้านสมมุติว่าเดือนนี้นะมีคนเปิดบิล dealer กูต้าอันนี้หารเฉพาะบิล dealer กูต้านะบิลที่เปิดเดือนนี้นะคนอื่นไม่ได้นะไม่มีสิทธิ์นะและต้องเปิดในเดือนนี้เท่านั้นนะก็จะได้หารด้วยห้าร้อยเนาะหนึ่งอ่ะสิบห้าล้านใช่ไหมคะสิบห้าล้านหารด้วยห้าร้อยได้เท่าไหร่คะ ได้ประมาณ สามหมื่น ใช่ไหมคะ สามหมื่น ได้มาฟรีๆ ได้เพิ่มมาฟรีๆ และจะมาจ่ายให้เราทุกปีทุกทุกที่ครบรอบอะเดือนมีนานะคะ ทุกปีทุกปีโอนเข้าบัญชีเรา และมันไม่ได้อยู่แค่ สามหมื่น นะ เพราะยอดขายของบริษัทเติบโตขึ้นทุกปีเนาะ และ แต่ที่สำคัญนะยอดขายเติบโต แต่ตัวหารเท่าไหร่ ตัวหารยังคง ห้าร้อย เท่าเดิมนะ เพราะให้เฉพาะ dealer เดือนนี้ใช่ไหมคะ เดือนอื่นไม่ได้นะ ไม่มีสิทธินะ และเดือนนี้ใจดีมาก ให้ทั้ง mini dealer ด้วยเนาะ แต่ mini dealer ได้แค่หนึ่งปี แต่ dealer จริงๆเนี่ย dealer ที่จ่ายเต็มได้ตลอดไปยังไม่พอนะ ยังได้ ส่งต่อเป็นมรดกรายได้ให้ทายาท เอาไหม ใครไม่เอาเดือนนี้ โคตรเสียดายนะคะ โคตร